ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Realm of Valor ให้ดูกันนะฮะ <coughs> โอเค ผมจะเล่นตัวนี้นะ หงอคงนั่นเอง โลนก็จะใช้เป็น สายกับบัตนะฮะ ตอนนี้โลนยังไม่เสร็จเลย โอเค ทีมก็ใช้ได้อยู่นะ ทีมเราจะมีริปโป้นะฮะ แล้วก็บัตเทิลไฟ แล้วก็อิลูเนีย แล้วก็หงอคง แล้วก็โอมา โอเค ทีมใช้ได้อยู่ กดไปเลยครับผม ใครจะทักมามั่ง คงไม่มีใครทักมาหรอก โอเค แครี่ไม่มีนะครับ ทีมผม ลดเสียงแป๊บครับ ดัง อืม ทีมฝั่งเขาก็มี บัตอยู่เหมือนกันนะฮะ ใครจะเข้ากิลเข้าทีมก็ทักมาได้นะครับผม เปิดรับตลอด <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดสักหน่อยนะฮะ คงไม่ว่ากัน ฝั่งนั้นวิ่งสองนะฮะ ไม่ค่อยมี Recovery กันก็คงจะ ล้วงเลยดีกว่า เนาะ เผื่อบัตเทิลไฟฟาร์มไหมฮะ จะได้ล้วงไปเลย เผื่อได้ครับผม ผมจะอัพเป็น skill สองก่อนนะฮะ เดี๋ยวเตือนเพื่อนก่อนนะแป๊บนึง โอมาจะมากับผมปะนะ โอเค เอามามากับผมนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะล้วงกันหน่อยว่าเขามีอยู่เปล่า โอเค โอเค กลับดีกว่า เขากันให้ผมก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอเค โอ้โห เกือบไป โอเค เปิดได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill ก่อนนะผม ผม ผม ผมไม่ไหวแล้ว โอเค จังหวะนี้ตายไปนะฮะ โอเคครับ แลกได้กันไป ฝั่งบนก็จะ อืม ก็สู้ได้อยู่นะ ผมมากันแล้วฮะ เขาจะมาผมนี่แหละ คงไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยวเราจะลวงกลางกันนะฮะ เขามีสาม สาม สี่ ฟินิกซ์น่าจะมากับบัตนะฮะ ตอนนี้ โอเค มังกรเกิดแล้ว ไปดูมังกรก่อนนะฮะ โอเค บัต โอ้โห หนีไปได้ฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ ผมกับนี่จะล้วงอยู่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไป ไปช่วย ไปช่วยลิปโป้ก่อน ไม่ไหวแล้วลิปโป้เพื่อน ลิปโป้เพื่อนจะไหว โอ้ ลิปโป้กลับฐานแล้วฮะ โอเค ได้อยู่นะ โอ้โห โดน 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 ดึง ไม่ตาม ไม่ตาม ถอย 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 อย่า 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 โอ้โห เพื่อนไม่ฟังกันเลยนะฮะ ตอนนี้ เย็ดเข้ โอ้โห หนีไปได้ ถอยก่อนนะครับ เรา ถอยก่อนนะฮะผมตอนนี้ ไม่เคยจะเอามังกรอย่างว่า เดี๋ยวเตือนเพื่อนเอามังกรก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะไปจัดจัดการล่างก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคอยดูนะฮะ ต้องคอยดูให้เพื่อนครับ โอเค ล้วง ถอยครับ ถอย สวยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เข้า โอเค ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่านะ เดปเปอร์เอาหน่อยดิเพื่อน ผมสู้คนเดียวไม่ค่อยไหวนะฮะ เดี๋ยวไล่ไล่ไล่เพื่อน ไล่ไล่ กลับครับกลับ <laughs> งงงงตีเต่าโว้ย แย่งแย่งแย่งอีกนะ แย่งอีก ถอยดีครับแบบนี้ โอ้โห เพื่อนใช้ skill เหลือไปนะฮะ ถอยก่อนครับ ถอย เจ็ดเค เอาเนียนครับ มันเอาเนียน เจ็ดเค โอ้ย ผิด โอ้โห ติดขีไป โอเคครับ ได้มาแล้ว กระฐานก่อนครับ มานาหมด โอเค ก็จะเริ่มครบกันแล้วนะครับ ของ สวยอยู่ เอามังกรก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมล้วงข้างดีกว่ามั้งเนี่ย ก็ได้อยู่นะ ผมจะกลัวว่ามันจะอยู่แถวๆเนี้ย ผมต้องมารอมังกรมันเกิดก่อน โอเค โอเคครับเพื่อน แป๊บนึง โอเค เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะฮะ รอฆ่าครับผมจังหวะนี้ รอก่อน รอ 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 โอเค เพื่อนครับ ต้อง ต้องขอบขอบคุณเพื่อนนะครับจังหวะนี้ ผมต้องลวงไงฮะ อลูมิเนียอยู่ เฮ้ย เกือบตายฮะ จังหวะนี้หนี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 โอ้โหหนีไม่ได้ จังหวะนี้หิวไปหน่อยนะฮะ ถอยก่อนก็ได้ โอ้โห เมื่อกี้เกือบตายนะฮะ ป้อมเรายังเหลืออยู่ไม่เป็นไร เพื่อนเตือนแล้วนะ ถอยก่อนก็ได้เพื่อน รวมกลุ่มกันไว้ฮะ ผมจะไปเอาป้อมบนนะดิเนี่ย ไอ้ซ้ายอยู่ เดี๋ยวผมจะไปล้วงทางข้างนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้สวยมากครับ เพื่อนเปิดดี โอเคครับ จะไปล้วงบนหน่อยนะ ข้างล่างเขาคงบวกได้กันอยู่นะ ผมจะเอาป้อมบนนะฮะ โอเค มังกรเกิดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาป้อมบนก่อนนะ พอดีว่า แป๊บหนึ่งเพื่อนนะ ผมจะดันก่อนนะฮะ เพราะว่าฝั่งผมได้เปรียบอยู่ คงจะไปรวมกันนู่นหมดแล้วนะ โอ้ยเย็ดเข้มา โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บหนึ่ง สู้ได้อยู่เพื่อน หนีแล้วนะ หนีแล้วนะ ขี้โหดครับ สองพันสี่อ่ะ มาดิ ล้างป่าดิครับแบบนี้ นี่ผมจะเอาคนเดียวก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะ โอเคครับ เอามังกรเล็กขึ้นครับ โอเค ตัวซ้าย ตัวซ้าย หนีสิครับแบบนี้รออะไรล่ะ เพิ่มเลือดก่อน ไม่ได้ไม่ได้ สวยเพื่อน โอ้โห จะเอาผมไม่ได้นะเนี่ย ช่วยหน่อยเฮ้ย โอเคครับ ผมน่าจะตาย ไม่ตาย กลับฐานก่อนนะฮะ โอเค ฝั่งเราได้เปรียบอยู่ <laughs> ฝั่งเขาบอกว่าตามไปตายทำไม <laughs> เมื่อกี้เขาไม่น่าจะตามผมมานะฮะ จังหวะเมื่อกี้ กลางมาครับ ผมไหวอยู่แล้วกลางอ่ะ คีปผมแรงอยู่ครับตอนนี้ อืม ผมเห็นแล้วนะ โอเค ไหว เออ คีป คีป โอเค ลองกด skill ดูนะฮะ โอ้โห เกือบตาย แต่ว่าไม่ตามครับ เพราะว่ามันมีพวกอยู่หลังไง รอคีปครับ ตัวหนึ่งก็ได้แล้ว เอ็ดเค สายดันเหรอ เดี๋ยวพี่กลับมาน้อง ถอยก่อนเพื่อน เราเข้าแล้วเข้าเลยดีกว่านะฮะ ผมทุบแรงอยู่แล้วครับ ถอยก่อน ถอยก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ก่อน ฮิวเพื่อนครับ ฮิวเพื่อนครับ โอ้โห โอ้โห ตาย ตายครับผม บวกเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็ไม่ดี ผมยังขาดดาบเฟลเลนทูธอยู่นะฮะ กับ อะไรวะ นี่ครับ โอมิอาร์ม ถอยกลับมาเอามังกรเพื่อน เพื่อนทีมก็ใช้ได้อยู่นะฮะ อืม ผมเป็นหวัด โอเค ได้โอมิอาร์มมาแล้ว พลังโจมตีผม หกร้อยสามสิบห้า นะฮะ แต่ว่าคีผมแรงไง เลือดก็ แปดพัน โอเค สวยฮะ ตอนนี้ผมดวลกับบัตเทิลไฟได้นะฮะ สาย มีนาผมดวลไม่ได้นะฮะ นี่ครับ มีนาโดนไม่ค่อยได้ฮะ ตัวผมเปราะไง ออกแต่ของโจมตี น่าจะตายแล้ว จังหวะนี้ จัดการเคลียร์ไหม ให้เพื่อนเคลียร์ไป โอเค จังหวะนี้แหละ ตายหมด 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 เดี๋ยวบัตเทิลไฟไม่รอดหรอกครับ ผมรออยู่ น่าจะชนะเลยฮะ กระโดดเข้าไปตีใหม่ โอเค ก็จบไปแล้วนะฮะ กับการเล่นหงอคงในวันนี้ ออกของตามผมได้นะฮะ เพราะว่าคีมันแรงไงฮะ หงอคง ก็ได้ เอ็ม วี พี ไป โอเค ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามในตอนต่อไปครับผม